นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแมว สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งคุยอวดตัวเองกับแมวตัวหนึ่ง ถึงวิธีที่จะหลบหลีกจากศัตรูของมันว่า ฉันมีกลวิธีทุกอย่างอยู่ในหัวแล้ว สุนัขจิ้งจอกกล่าว ฉันมีเป็นร้อยร้อยวิธี ที่จะหลบหนีจากศัตรูของฉัน ฉันมีอยู่วิธีเดียวแมวกล่าวแต่สามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ต่อมาอีกชั่วครู่หนึ่งแมวได้ยินเสียงหมาล่ากลุ่มหนึ่งมุ่งหน้ามาทางมัน และแมวก็รีบวิ่งขึ้นต้นไม้และซ่อนตัวภายใต้กิ่งไม้ทันที นี่คือแผนการของฉันแมวกล่าวแล้วเธอละจะทำอะไรต่อไป สุนัขจิ้งจอกคิดถึงวิธีการแรกและวิธีอื่นๆ และในขณะนี้เขากำลังคิดวิธีต่อไป กลุ่มคนก็ได้ใกล้เข้ามาทุกทีสุนัขจิ้งจอกสับสนในความคิดของตน จึงถูกหมาล่าจับและถูกฆ่าโดยนายพรานกลุ่มดังกล่าว และนี่คือความผิดพลาดของเธอแมวผู้เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่กล่าว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่งทางรออดย่อมดีกว่าร้อยทางเสี่ยง ฝากกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ